สบายดีน้องเมยจัน <laughs> เฮามาเฮ็ดหยังอยู่นี่ <laughs> เฮามาเฮ็ดหยังอยู่นี่อันนี้นะมานั่งอยู่เฮือนไผบ่ฮู้เลย <laughs> อายเบิ่งดูเครื่องห้อยมาลงตุงนั่งนำก่อนยอดใส่หัวล่ะนะ <laughs> มานั่งเฝ้าอยู่เฮือนน้องไหนนูเนาะทุกคนเนาะนัดกันสิมาลิ้นว่าซั่นเฮ็ดตำเฮ็ดนั่นนี่ปั่นกันว่าซั่นมาฮอดเบิ่งดูนี่ลูกกุญแจ <laughs> มาฮอดเฮือนไหนนูบ่มีคน มีแต่กุญแจที่ใส่ไว้ แล้วก็ได้แต่นั่งเฝ้า <laughs> เสร็จน้ำไผตึกตักตึกตักตึกตักหั่นน่ะไหนนูบ่สิมาแล้วบ่
มืออ่อน
บ่อ่อน <laughs> บ่อ่อนเลยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ได้แต่นั่งเฝ้านี่แหละเนาะทุบกุญแจเข้าบ่เนาะไม่จันเนาะเฮาทุบกุญแจเข้าเฮือนไหนนูบ่เนาะ <laughs> เอาบ่บ่ตอบจากความเลย ความอาย อายสุดก็ส่ำนี้แหละเบิ่งน้ำแข็งนี่นะเบิ่งดูนี่ยศละลายมาแล้ว เอามาห้อยพึ่งลม มีมะฮุ่งมีเส้นข้าวปุ้น มีเครื่องตำเนาะ แล้วก็มีน้ำโอ้น้ำเหี้ย เก็บเนาะเขาเก็บไปกินเนาะน้ำเหี้ย <laughs> ย้อนตุกนึงนะ <laughs> น้องไม่จันตกใจคิดว่าน้ำเหี้ยแท้ๆ หิวมาแม่ต้มมี่ฮะน่ะหิวต้มมี่มาแม่ <laughs> ใส่แค่โจสิกินต้มมี่คือบ่หิวต้มมี่มาเด้หุ่นนะแต่งโตปฏิโทฮะ
ผมมองเห็นมากค่ะ
คกไปใส่แล้ว
ตะมุงกูอีกกู
<laughs> เอาแล้วน้องในนูตำมะฮุ่งบ่มีโคกก็สั่นโคกเอาไปเฮือนน้องแค่โจเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
น้องแค่โจเตะ
<laughs> แค่โจตำดุจนโคกแตก
แม่
<laughs> แม่ตำตำดุจนโคกแตกเนาะบ่มียืมของนายนูไปผัดตำอีกตำใส่อ่างได้บ่นายนูเฮ็ดแนวใดบ่มีเด้ลองยืนมึงดูหันยืนเฮียงกันมึงดูไม่จันลองยืนเฮียงน้องแค่โจมึงดูแค่โจคือสูงหลายแท้ช่วงนี้น่ะสูงกว่าเก่าเด้นี่ไม่จันลองยืนเฮียงมึงดูหัน
ใส่เก็บสู้
เออใส่เกือบสูง <laughs> เซ็กซี่ขนาดแต่งตัวปะโถคุณน่ะ
บ่ได้ตั้งใจ
นี่เจ้าของเฮือนน่ะไปเข้าไปในเฮือนมึงดูดนแล้วบ่ได้มาบ่ได้มาเฮือนน้องในนูตำมะฮุ่งบ่มีคกว่าซั่นเฮ็ดจังได๋
คกไป มีอยู่
<laughs> โอ้
มีอยู่แต่ว่าคกแตก
มีแต่คกแตกคกดีผัดอยู่เฮือนแค่โจ้แม่นบ่
อ่า
คกดีอยู่พุ่นเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
บ่ฮู้
ตำแจ่วใส่คกแตกหั่นวะแล้วเอามาคนเอาเนาะตำใส่คกแตกแล้วเอามาคนเอาบ่เห็นแค่โจดนแค่โจใหญ่เป็นผู้สาวแล้วบักสูงๆ
สู้กับอี
บอกให้ยืนเฮียงกันก็บ่ยืนเด้ลองปลดเกิบมึงดูหั่นน่ะลองปลดเกิบใส่กันจากบ้านหนึงมึงดูเออซ้ำกันซ้ำกันเลยโอ้โหในนู้ได้ปันได้สิสูงนำเข้า <laughs> ลองยืนเฮียงแค่โจมึงดูหั่นน่ะเพียงใดแล้วมึงดูหั่นพุ่นน่ะปีกายยังซ้ำอันซ้ำกันอยู่เบิ่งปีนี้แค่โจเป็นสาวแล้ว
มาไปให้กัน
สาวน้อยปีหน้าเป็นผู้สาวใหญ่ปีต่อไปเอาผัว <laughs> แม่นบ่เมื่อจันเดสิเอาปีนี้แล้วไปไปเอาเครื่องกล้องอยู่นอกหันเข้ามาเอาน้ำก้อนมาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนจักหน่อยมันสิละลายมันแล้ว มา
แท็กติคนติดต่อให้มันเยอะ
เอามาใส่ เออใส่เข้าไป อัดไว้แช่น้ำอยู่ลุ่มอืมจึงได้เย็นๆ โอเค เอามักหุ่งเอาอันนั้นอันนี้ไปเฮ็ดเนาะบัดนี้
ใช้เกียร์
ล้างหม้อ เอาใส่มักหุ่งแล้วก็ล้างหม้อต้มน้ำ ต้มน้ำลวกอืมบ่ถ้าลากก็เอาน้ำใส่แล้วก็ต้มลวกเลย
มา
พุ่น สนทนากันแล้วทางนั้น อันน่ะ
สี่คนเป็นคนละหล่อฮะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ธรรมดา
ผู้สาวโซ่กัน
เออ เอาพอมีสาระกับพอหล่อเจ๊
นมเก่งเลย
คนทางเด็กเดียว
เรียกเดียกไม่อีปะ
โอ้ไหนหนูสิมาเฮือนแล้ว <laughs> ไหนหนูสิมาเฮือนแล้ว
ว่า เจ๊ตอนนั้นมีว่ากะ
บ่ถ้าเปิดก็ได้ไหนหนู
เดี๋ยวนะ
แนวได้ก็อยากเปิด
มีเปียเตะ
บ่เปิดก็ได้
เตะมีเปียเตะ
มันฮ้อนบ่
ยังให้เตะล่ะ
โอ้ เอาเปิดก็เปิดซะนะ
มาแล้ว
มาเฮือนตัวเองแล้วล่าสุด จักหน่อยตกคืนบ่ได้ติ
ไหน
เก๋นะ อีห้อยห้อยเก๋นะ <laughs> เนาะแค่เนาะ
มีเจ้าหนึ่งกว่า
เอามาเดีย เอา
มีเปียกว่าโหเลยค่ะ
ไป เบิ่งน้องแคะโจซี ปอกเปลือกมักหุ่ง ปอกเปลือกมักหุ่งยังบ่เป็นตอนนั้นปีหน้าสิเอาผัว บ่ได้น้องแค่โจนี่นะ ใหญ่เป็นผู้สาวไวขนาดเลย จักหน่อยอีกสองปีนี่จื้อบ่ได้แล้วจื้อน้าบ่ได้แล้วไปเจออยู่บ่อนอื่นน่ะ เอาหน้าไหนหนูยังบ่เอากกแตก แค่โจบอกแม่ค่อยๆตำเด้อเด้อเธอหน้านะบ่ต้องตำแห้งหลาย คกจนว่าแตกหมดได้ยืมของไหนหนูไป ของไหนหนูก็ตำแห้งโพดหน่วยนี่นะ แตกหมด โอ้น้ำ
ยังให้หนูอยู่เปียได้เลย เธอจะมานั่งหนูว่า
ตอนนี้ไหนหนูเอาน้ำมาแต่ใส่ไหนหนู
มาแต่ทางพูน
บอนเก่าหั่นว่ะ ของข้าวแค่เจียวหั่นว่ะ ของไผ
ไม่เจอ
น้ำก๊อก
มุกใจพอไหม
อืม
ใจมุกใจเลย
ดีดีดี
ฮะ
มีน้ำให้ใส่แล้วเนาะ
มาตามมุกใจ
เดือนละเทื่อที่ไหนหนูต่อน่ะ
ช่องเดือน ว่าบ่ได้ใส่
โอ้แม่นแหละเนาะมีคู่สีดำคู่ใหญ่นี่เด้เนาะคู่บักใหญ่ๆกับคู่สีเขียวอยู่ปุ่นอีกเด้เนาะ ไหนหนูผู้เดียวได้สองเดือน โอ้นี่อีก
สองเดือนสองเดือนสองเดือนไป
ลืมเห็น บักหลายๆคู่สามคู่พุ่น อาบน้ำสบายเลยแหละเนาะไหนหนูเนาะ มีแต่อันซักเสื้อผ้าจังไปซักอยู่อันน้ำก๊อก ผู้สาวปอกมักหุ่งก็บ่เป็น
เจหนึ่งอยู่หนึ่งอยู่เป็นไงง่า
เลี้ยงให้จ่วยน้ำยุ่งอยู่นะเกียร์ให้น้องปีนอยู่เปียอ้าง
มาซอยกัน <laughs> ไหนหนูก็สิไปซอยวะ
บ่ซอได้ สิเอาพวกอะไรเฮ็ดยังบ่เป็นบ่ได้ บ่เอาบ่มีคนเอา
บ่เอาบ่มีคนเอาว่าซั่นคิดว่าคิดว่าบ่เอาบ่พร้อมเทื่อผัดว่าบ่เอาบ่มีคนเอา โอ้แสงแดดเลื่อมโพดหน้าในหนูโคตรเลื่อมเลย <laughs> อยู่นี่มันเลื่อมโพดเนาะ
น่ากู
นั่งดีๆได้ไหมจันตดปูดบ่ได้ <laughs> นั่งซอยมาคงอยู่ดีๆตดปูดบ่ได้เด้ นำในหนูปลดแล้วบ่ ยังเนาะ นี่โอเค ไล่ผดตี สุดยอดทรงผมหน่อยหนูมื้อนี้
แต่ละมือไปโรงเรียนจริงกูซื้อ
หอน
หอนมัดขึ้นหมดเลยเนาะ
อืม
นะ กำลังเป็นตาแพงได้ทรงผมนี่นะ ไผตัดไหนหนูตัดไหมเนี่ย
อืม
โอ้ตัดผมไหม
ชอบมันแตกไป
พอดีซื้อ
บ่มัก
ทางนั้นหัวยังวะทางนั้นนี่
<laughs> เร็วมาดิ
เอออยู่ซื่อๆก็หัวมีความลงความลับ นั่งยิ้มใส่กัน
ยุ่งเหียนมันหัวสซีสโม
<laughs> หัวสสีสวง สุดท้ายน้องไม้จันหับจบ คนคนนั้นสบายเลย คนนั้นขี้คร้านแล้วบอกว่าเฮ็ดบ่เป็นความจริงเป็นขี้คร้าน <laughs> ขี้คร้านแล้วตัวหมู่ว่าเฮ็ดบ่เป็น หัวสูงได้แผ่นสูงได้น้องแค่โจนี่นะ แผ่นสูงขนาดเลย <laughs>
<laughs> น้องจุ๋มเป็นอะไรจะเปลี่ยน
แผ่นสูงเนาะ น้องไม้จันเนาะบ่แม่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะแผ่นสูงซื่อๆ <laughs> เอารถไผ เสียงคือเป็นแนวนั้น ตัดภาพไปเบิ่งน้องในนูงดู เป็นแนวใด กำลังลวกเส้น นี่ ฟดแล้วเดือดปูดบูดบูดบูดแล้ว
ไอ้อีเฟียดนะมาถอกมาแข่งกล้องอีเด็กเฟียดไปสูงไป
พุ่นเครื่องตำอยู่ในทุ่งยางค่ะนะ มีน้ำตาลมีปลาแดกมีมะเขือมีหัวผักเทียมเกลือแป้งนัวในนู้มีแล้วแมันบ่ เปิดฟาร์มบ่ได้เอามาเกลือแป้งนัวนะ โอ้โหโห
บ่นะ ตัวมานี้แต่ว่าบ่นะมัน
เอาตำในนู้เอาแซ่บๆเด้อ แซ่บๆนัวๆเด้อ บ่แซ่บโทษในนู้ผู้เดียวแซ่บแล้วแม่นเฮ็ดช่วยกัน
กูบ่เห็นอะไรซะ
<laughs> บ่แซ่บแล้วโทษในนู้ผู้เดียวแซ่บแล้วแม่นเฮ็ดช่วยกัน นุ่งน้องน่ะ
หนุ่มน้องเกียน
เอาแล้วมีบ่หุ่งบ่เอาหลายบ่
เออน้องน่ะ
แค่แค่โจกมักกินตำบักหุ่ง
อย่าเข้มได้ในนู้
โอเคดอกแต่ว่า
เข้มเข้มอาหับมาได้เลย
เออเข้มเฮ็ดบ่ได้จ้างแล้วตื้มได้จับเบิ่งโอ้
เจ๋
เขาเจ้าเฮ็ดเข้มแล้วแสดงว่าเจ้าที่ที่ล่ะเป็นคนที่ที่ล่ะ
จับเบิ่งเอาเส้นขึ้นมาแล้วจับเบิ่งว่ามันอ่อนบ่ เอาดีๆได้เอาให้มันสุกได้นะ <laughs> ใส่
แต่ก็ใส่ บ่ไล่ดอกดี
เออได้อยู่ได้อยู่ซำนี้น่ะ
ใส่เกลืออีกดิ
น้ำตาล
เกลือใส่เกลืออีก
อ่ะ
ใส่เกลืออีกไงบ่หับบ่ได้น่ะใส่เกลือน่ะ
ได้แล้วสำคัญน่ะ <laughs> หับบ่ได้ว่าซั่นแม่นไผซื้อหลายหั่นฮะ
หนูก็
เจ็ดไรเบี้ยนอ่ะ
เออนั่นแหละหนูก็มัน
ลายฟินติอ๋อน้องลายฟินหั่นแล้วเขาบ่ฮู้ชื่อแล้วเขาว่าลายหั่น
หนูก็ลาย
<laughs> น้องแคโจฮู้จักอยู่บ่น้องลายหั่นบ่ฮู้จักเนาะ
พอแล้วดิ
เบิ่งแคโจแม่สูงอ่าได้ละสะออนแคโจสูงขึ้นเป็นผู้สาวแล้ว
มาพิษตัวน้อยๆอยู่
ตำทำอิฐคืออันน้องไหนนู้เนี่ย
เจ้าจ้อยแห้งๆบัดนี้เราเป็นสาวแล้ว
ได้แล้วได้แล้วแหละได้แล้วได้แล้วสุกแล้ว
เจ้าผัวนะ
สุกแล้วสุกแล้ว
คือว่าด้นกับประเด็น
โอเคเฮ็ดแล้วก็เอามาใส่พี่เอาเส้นมาน้องแค่โจเส้นเจ้าน่ะเสียเส้นเส้นเสีย <laughs> เสียเส้นเส้นเสียโหนโพตีเฮ็ดแนวใดจังสิเอาลงอ่างหันใดซะน่ะ
ยังบ่เปลี่ยนเลยไฟเสื้อเพิ่นอ่ะไฟเสื้อแค่โฟงยังบ่เปลี่ยน
<laughs> แค่โฟงมันเสือไป
ไฟเสื้อเพิ่นเลย
แค่ฟัง
ไผเอาให้ก็แค่โฟงไผเอาเสื้อให้เจ้าไปแค่โฟงนะไผเอาให้เจ้าอาจารย์เอออาจารย์เฮ็ดให้เลยแม่นบ่อาจารย์เขียนผิดแม่นบ่
ถ้าได้ไหนเต้าแต่แม่พวกอ่ะ
<laughs> อ๋อ
ตั้งใจอยู่กับห้องแล้ว
อ่ากูป้อนนี่ก่อนอาจารย์ไง
คือบ่บอกแค่โจซะนะคือใส่แค่โฟงแค่โฟงก็ม่วนคือกันแต่ว่าบ่แม่นลูกพ่อ <laughs> ลูกลงซื้อซื้อบ่คือหมู่ได้อายซื้ออันโลโจเชงโจบัดน้องเราซื้อแค่โฟง <laughs> เว้ายอกเด้อบ่แม่นนี่ไปเราเครียดให้บ่ได้ได้แค่โจได้เว้ายอกกันซื่อๆได้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นั่นที่คุณก่อนเย็นออกมา
<laughs> จับอ้างไว้ก่อนตำค่อยๆเด้อไหนนู้เด้อจักหน่อยอ้างแตกอีกแหละคกแตกเรายังอ้างแตกอีกมาโอเคขอบใจหลายๆแนวนี้เด้อโอ้เย็นให้คนอื่นบ่เอาก็เอามาให้เอื้อย
มันสี่เลย
ไว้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 
อีอย่าตาแห้งกับบเจ็บมือบูบเจ็บตาแห้งละ
น้ำแห้งมาแล้วคั่น เอาใส่หมดเลย
โตเดียวแล้ว
เออเทใส่เลยมึงดูน้ำ
เรียมาที่โอ้อวมอ้วนเนี่ย
เส้นจนกิน เส้นจนกินน้ำหมดแล้ว <laughs> เอามือจับบ่ได้เตบ่ได้เนาะฮ้อนโพด
ได้ จอม
เอาเลย
แต่มาปูมามาต่อจูบมา
เอาเฮ็ดไป
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดไป
ยังบ่เสร็จ
เพื่อนจับให้
พวกมาทำยังไงไอ้ดุมที่มีแน่นนะ แน่นไล่ยังยาวพอ
เครื่องมันบ่พอบ่
แม่งบ่พอ
แล้วจับไปเพื่อนประจำเลย
เครื่องมัน
บ่ฮู้แล้วเดี๋ยวซีมก่อนไหนนูใส่น้อยเดียวบ่ เดี๋ยวซึมซึม
คิดว่าสิบ่ปน
เดี๋ยวซึม <laughs> เดี๋ยวซีมก่อน คนไหม
อืมมันเป็นสีขาวแล้ว
อืม ซีปะนะแซ่บแล้วเนาะ
อือฮะ
เครื่องหมดเลยเด้
ตำไหมบ่ ตำแจ่วไหมบ่ เจ้าเจ้าเจ้าน้ำเจียวได้ลองที่ไหนล่ะ
เพื่อนว่าต้องการ
มันบ่เข้ากันดี
ใช่งานเจ้าดิ
ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดก
อืม ใส่ปลาแดกใส่น้ำตาล
การ
เรื่องส้มกับเผ็ดได้แล้ว น้ำตาลบ่ถ้าใส่ใส่แต่ปลาแดกอันเดียวแล้วพอที่เอื้อฟ้ามาล่ะ อืม คนก้อนตัวนี้ พุ่น อันนั้นไปยืนเฮ็ดมายังยัง <laughs> ซิมมึงดูแค่โจ
รถมาแน่นะโอ้ไอ้ก็บ่ฮับปากว่าสิว่างหรือบ่อะไรนี่ล่ะ
ซิมเบิ่งดูน้องในนุน้องแค่โจซิมเบิ่ง บ่มีหยังหรอกตื้มใส่ เฮ็ดเองกินเองซิมเองโลดนะ เป็นจังได
เจ้าเนี่ย
ไม่ให้เจ้านั่นแหละ
คุณเป็นไข่เลย
ใส่ปลาแดกอีกบ่ เอาใส่อีก
คิดว่าสิบ่ปนกันกับเจ้า
ปน ซิมเบิ่งดูไหมจัน
สิ่งกะมะ
คือเป็นที่น่ะ
เอาสีหน้าแสบแล้วนี่เขาเอิ้นว่าสีหน้าแสบแล้วนี่
อืมจะไม่ จุ้ยหัว
พุ่น <laughs> ไม่จันเฮ็ดเอื้อยสิเฮ็ดเอง เอาส้มแล้วบ่แม่นติไหนนุ
จำยังไม่อยู่ไอ เขาอยู่เพชรนะ
ไหนนุตำเครื่องน้อยโพดเนาะซั่นน่ะ ใส่ปลาแดกลงไปหลายๆรส
แต่นั่น อ่าตั้งเฮ็ดอย่างกองเนี่ย
ถ้า ถ้ามันบ่มีรสชาตินะใส่ลงไปหลายๆให้มันเค็มไปเลยบ่ต้องสนใจ บ่ลิ้นได้ไหนนูได้เอามันพอดีได้
เมื่อกี้โจเต้
พุ่นไข่น้องในนุก
ว่า
โอ
ไม่หลายละแค่โจ๊ก้วะ
ในนุกแกะไข่คือเป็นเดี๋ยวนี้เป็นมนุษย์ตุ๊ดตีดแท้
อือเห็นดูกับเต็มปีลายดิ
เอาทุ่งไม้นำก่อนอ่ะทุ่งไม้อยู่ในตู้เย็นหั่นน่ะ
ดูเจนตัวนั้นเดี๋ยวบาง
อืม มาแม่
โทรวันดิ
มาออมของกินพี่นาไปนั่งแม่งพายนั่งไก่แท้อืมปูไว้
ยก
ยกก่อนวะ
ไอเพื่อนไอเพื่อนขึ้น
อ่า ปูลงไป
มันก็นอนแถวว่าซาหน่อย
เออ นั่งออมวงกันเลยบ่เป็นหยัง
มันได้
เอาก่อนไม่รอแล้วนะ อืมไปนั่งทำอืมเอื่อยมากเลยเฮ็ดแล้วแซ่บปะเนี่ย เอื่อยไม่จันนะอืมค่อยปรุงบัดเดียวแซ่บเลยเด้ ในนู้ตำจางโพด
<coughs> อันนี้ด้วยจะตอน
อืมแซ่บคำใหญ่ๆก่อนเด้อ
วันนี้ก็วันนี้เจอแต่แต่วันนี้ก็หา
อืม
มีตรงหนอม
เอออืมอืม
เลยตรงหนอมอ่ะ
นั่นไอ้แค่เนี่ย
อืม
ยุบ
น้ำมันเนี่ยเนี่ยแม่น่ะคืออยู่กับเมาเนี่ยอีเนี่ยกูเลย
ทั้งหมดนี้ของเอ่ยฟาร์มกิน มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกัน อืมแซ่บเถอะวะแซ่บแล้วไหนนู้นเนาะตากองกลืนน้ำลายแล้ว
มันได้ยังไง
ว่าละ ไปเสียเลย
ไม่รู้ว่ายังก่อน
ก็คือน้ำลายมันเป็นสัตว์เลย
อืมอืม
อ๋อเสียงกัดเขี้ยวก๊อบละเสียงกัดบ่วงกินข้าวกัดบ่วง
กระโจกมันดังแบบกินเสียงดังโพด
เด้อ เออ กระโจก็ยังกัดบ่วงกินกินข้าวกัดบ่วงนี่พวกนี้อันว่าอมบ่วงเลียบ่วงอันนั้นวัด <laughs> นั่นน่ะ
โอ้น่ะหนูกินเสียงดังโพด
<laughs> เคี้ยวเล็บใหญ่เพิ่นน่ะกินไม่มีเสียงแม้กินข้าวน่ะ
ไม่จันไม่จันเอาเสียงดังบอกสะบอกไม่ไปกาตักเลยวันนี้
เป็นผู้สาวน่าจะกินเสียงดังแม่
บอกจนบ่มีไผกาตักเลยวันนี้ไหนหนูกินเสียงดังโพด
แดงจัง
สาวโยเมียนยุคต่อไปเด้อนี่ยุคก่อนๆเราผัวไปเมื่อละอันนี้รุ่นใหม่อันนี้รุ่นใหม่ใส่ไรกว่าเดิม
พี่แม่ค่ะโจ
เสียง
อายบ่อายอันกินเจียงดังบ่ ตามชน
นี่นูอีเจ็บติกะเดียอย่าง
อาจจะมาไหนนู้ให้บ่กินอ่ะ บ่ยอกซื่อๆไหนนู้ อย่าให้เลย เป็นผู้สาวแล้วให้อายเขาได้ ผู้บ่าวเสื่องอยู่นอกเรา
ตัด ตัดภาพไปอัน สองปีเนาะสองปีหลังบ่รู้ว่าปีกายนี่
พี่กาย
ปีกายนี่ยังให้น้ำแม่ให้คิดฮอดแม่อยู่ตาตูบตาปูอยู่เฮือนที่เมยกิ้งเนี่ยนะ ในหนูนะแม่เพชรให้คิดฮอดแม่
ปีนี้เป็นผู้สาวแล้ว
สิ่งโลโทรมาก็บ่มิดบ่เศร้าหยังวะ จนตื่นสมาสิ่งโลมาหา
แค่โจคือกันปี
บ่ได้มาหานะ
ปีกายกินหมูกระทะอยู่นี่นะแค่โจย่างมานะ
บ่ได้มาหาเจ้าแต่คือเดียวเอื้อยเจ้ามาหาเจ้า
ฮะ
บ่มามีแต่โทรซื่อๆเออตื่นเช้ามา
คือเดียวตื่นสมาคือเดียว โทรมาซื่อๆบ่
อืม
คือเดียวมือใหม่มาคือเดียวมา
คิดตัว
แต่
เออคิดตัวให้ค่อยเศร้านะ
สิตัวให้เจ้าเศร้า บ่ว่ามื้อสิไปหาบ่
อืม
อืมมิดแม่เศร้าแม่แล้วนะ
อืม
แค่โจคือกันอัน
เดี๋ยวนี้ล่ะบอกให้ไปนอนนำแม่บ่อยากไปเลยเดี๋ยวนี้ แม่มาหา
แค่โจคือกันเนาะตอนเฮากินสินดาดอยู่เฮือนไหนนู้นี่นะอย่างน้อยๆอุ้มด้านมาน่ะ ปีนี้เป็นผู้สาวแล้ว
บ่ บ่ติดแม่แล้วเดี๋ยวนี้แต่ตอนยังน้อยหั้นติดแม่แม่ไปไสก็ไปนำ ไปให้ก็ไปนำ โรงเรียนก็บ่ไป
เศร้านมต่อติ
ออกนมแล้วบ่
ออกนมแม่แล้วบ่ไหนนู้
เอาแต่ไปไกลแล้ว
ออกแต่ปิดก่อน เผ็ดเนาะ เอาได้แค่โจรับผิดชอบได้ เจ้าน่ะ
บ่ฮับความบ่เศร้า
เอื้อยรับผิดชอบได้เหมยจัน <laughs> เอื้อยกินผู้เดียวได้เอื้อยน่ะ
มื้อนั้นยังบอกว่าอยากกินตำมี่
เอาคือบ่เว้า <laughs> ปานสาบแจ๊บแน่แนวนั้น <laughs> สาบใส่กัน แค่โจยอมแล้วมื้อนี้แป๊กๆแค่โจกินน้อย น้องในนู้คือกันกินน้อย
มื้อเช้างับไปแล้วครกหนึ่ง
กินเป็นหมูไหมจันได้แม่ไหมจันอายหั่นน่ะ
อะยัง
เป็นงาน
บ่มีผู้บ่าวนะ
บอนินเดีย
อายตากอง <laughs> นินเบียดบ่นินเบียดว่าซั่นเผ็ดว่าซั่น ขนาดไหนนู้บอกว่าใส่มักเผ็ดน้อยได้หั่นน่ะ ถ้าใส่หลายสิปานใดเนาะไหนนู้เนาะ